ความเห็นผิดของคนเนี่ยผู้เจ้าบอกมันเป็นของมีกำลังอันเขาละไม่ได้กำลัง ของมีกำลังที่เขาละไม่ได้เนี่ยอาการอย่างเนี้ยผู้เจ้าเรียกโอลัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์คือเครื่องร้อยลัด เครื่องร้อยลัดอันมีในเบื้องต่ำ5ประการ นะ คือทิฏฐิ ที่ถือว่าตัวตนในขันธ์ห้า คือวิจิกิจฉาความสงสัยลังเล เอ๊ะทำยังไงจะหลุดพ้นเนาะอะไรการหลุดพ้นมีหรือไม่ พ้นจากความตายได้จริงไหม ปฏิบัติยังไงจึงจะเอาชนะความตายได้นะ หรือบูชาไฟหรือบูชาน้ำไปลอยบาปในน้ำกันดีไหม ไหว้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดีไหมเทพเจ้านั้นโน้นนี้ดีไหมภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ดีไหม วิจิกิจฉาทั้งนั้น เมื่อมีวิจิกิจฉามันจะมีศีลปตปรามาส พอสงสัยมันก็ปรุงไป บูชาไฟแล้วกันนะ ไปรดน้ำมนต์ดีกว่าเผื่อจะโชคดี สะเดาะเคราะห์หน่อยนะต่อชะตาดูหมออีกนิดนึงให้เขาช่วยพยากรณ์ มันจะแกว่งไปอย่างนี้หมดเลย นะพิธีกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นมากับพวกปุถุชนมากมาย นะ อย่างนี้ นี่เป็นสังโยชน์3ตัวแรก อันปุถุชนละไม่ได้ เป็นความเหนียวแน่น นะ เราก็วิ่งไหว้พระพรหมพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขากันนะ คิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล นะเราก็ห้อยเครื่องรางของขลังสายสิญจน์ผูกข้อมือข้อเท้าข้อเอวประหลัดขิกอะไรห้อยคงห้อยคอกันเต็มไปหมดเลยนะ มันไม่ได้คุ้มครองเราเราคุ้มครองมันนะเลี่ยมมันอย่างดีเลยนะค้อนทุบยังไม่แตกเลยนะค้อนทุบคนตายก่อนนะ เนี่ย ของขลังยังอยู่นะคนตายไปแล้วนะเพราะเราคุ้มครองมันนะ เพราะความเชื่อไงความเชื่อของปุถุชนว่าเฮ้ยไอเนี่ยบันดาลอะไรได้ ผู้เจ้าปฏิเสธ นะผู้เจ้าบอกนี่มันเดรัจฉานวิชา มันเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเธอเข้าใจผิดนะ มันบันดาลอะไรไม่ได้หรอกอย่างนี้ ทิฏฐิเรื่องกรรมนะทิฏฐิเรื่องกรรมเนี่ยนี่ก็เป็นโอลัมภาคิยสังโยชน์เลย เนี่ย นั้นอันนี้เป็นเรื่องของ เครื่องร้อยลัด อันมีในเบื้องต่ำ5ประการ นี่3ข้อนะอีก2ข้อคือกามฉันทะ นะอีกข้อหนึ่งก็คือพยาบาท กามฉันทะคือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส จะให้โยมละความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโอ้มันละยากนะ อันนี้ก็เริ่มยากใช่ไหมแต่นั้น3ข้อแรกเนี่ยโยมพอไหวพอไหว แต่พอ ละความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในสัมผัสทางกาย โอ้อันนี้เดี๋ยวขอก่อน อันนี้ก็เป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนเหมือนกันอันปุถุชนละไม่ได้เห็นไหม ละยากนะ อีกอันก็พยาบาทนะ เวลาโยมไม่พอใจใครเนี่ยโอ้มันจะพยาบาทคิดวันแล้ววันเล่าผูกไปเดือน2เดือน3เดือนปีหนึ่ง นอนก็ฝันถึงไอ้คนเนี้ยแหละนะ จะทำอะไรก็คิดวนอยู่กับเรื่องพวกนี้ นะเนี่ยเพื่อนสองหมดเลย นะอกุศลวิตก นะก็เกิดขึ้น เนี่ยพยาบาทเบียดเบียนพวกนี้ก็เป็นของมีกำลังแก่เขา นะ พอมีพยาบาทเบียดเบียนพวกนี้ก็เริ่มมีมิจฉาวาจา นะก็พูดทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก นะเกิดปิสุณวาท นะ การยุแย่ให้แตกกัน เกิดมุสาวาทการพูดโกหก เกิดพลุสวาทคำด่านะ เกิดสัมปปลาปะนะคำเพ้อเจ้อ นะ เพราะว่ามันเป็นมิจฉาสังกัปปะที่เราไม่ทิ้ง มันก็หลุดออกมาทางมิจฉาวาจา พอมิจฉาวาจาเจริญบริบูรณ์ ก็เกิดเป็นมิจฉากัมมันตะ พอยมด่ากันมากเดี๋ยวก็ได้ตีกันแล้วใช่ไหม ได้ฆ่ากันได้เบียดเบียนกัน มิจฉากัมมันตะก็เกิดขึ้นเนี่ยนะฆ่าขโมยประพฤติผิดในกาม นี่ มิจฉากัมมันตะ มรรคแปดมันจะไล่มาอย่างนี้พระเจ้าก็จะตรัสอธิบายเอาไว้ นะ นั้นพวกนี้สังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการ